ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
เฉินเซี่ยงอยากจะลองจูบสาวงามทั้งสองคนพร้อมๆกันเพียงแต่เขาไม่กล้าพูดออกมา ยามนี้พวกนางยินยอมเติมเต็มคำสัญญาก็ดีขนาดไหนแล้ว แต่หากเฉินเซี่ยงยังกล่าวออกไปแบบนั้น บางทีเขาอาจจะพลาดโอกาสไป ใครจะจูบเป็นคนแรกนั้นไม่ใช่ปัญหา เฉินเซี่ยงจ้องมองใบหน้าที่แสนงดงามของพวกนางพลางขบคิดว่าจะจูบใครก่อนดี เร็วๆหน่อย ซูเหมยเหยาไม่อาจทนกับสายตาอันร้อนแรงของเฉินเซี่ยงได้ นางจึงเร่งเขา จะใครก่อนก็เหมือนกันไม่ใช่เหรอ เฉินเซี่ยงหันมองซูเหมยเหยาก่อนหัวเราะพลางกล่าว พี่เหมยเหยา ท่านเคยจูบกับข้ามาก่อนจึงนับเป็นผู้มีประสบการณ์ ดังนั้นพวกเราจะแสดงให้พี่ยู่อยู่เห็นเพื่อไม่ให้พี่ยู่อยู่เป็นกังวล ใบหน้าของเป่ยอยู่อยู่แดงเล็กน้อย เจ้าจูบกับพี่เมิ่งเอ๋อและภรรยาของเจ้าอยู่บ่อยๆพวกข้าก็นับว่ามีประสบการณ์มากแล้ว ซูเหมยเหยาหัวเราะคิกคักนางมักจะกล่าวเรื่องทำนองนี้กับเฉินเซี่ยงอย่างเปิดเผยเพราะนางคุ้นเคยกับเฉินเซี่ยงมาก ทั้งตัวนางเองยังชอบพอเฉินเซี่ยงอยู่บ้าง แต่เมื่อนางเห็นเฉินเซี่ยงตรงเข้าหา หัวใจของนางพลันเต้นรัวใบหน้าของนางเปลี่ยนเป็นสีแดงเข้มแลดูงดงามและน่าหลงไหล นางหลับตาลงอย่างนุ่มนวลก่อนจะรู้สึกได้ว่าเอวเรียวที่บางของนางถูกรวบอยู่ในอ้อมแขนอันแข็งแกร่งของเฉินเซี่ยง เฉินเซี่ยงยิ้มพลางกล่าว พี่เหมยเหยานานแล้วนะที่ข้าไม่ได้มองท่านใกล้ๆแบบนี้ เฉินเซี่ยงสูดหายใจเอากลิ่นหอมของนางก่อนเคลื่อนริมฝีปากเข้าใกล้แล้วประทับก่อนที่ลิ้นของเขาค่อยๆเปิดปากของนางออกอย่างแผ่วเบาซูเหมยเหยาเองก็คล้อยตามเฉินเซี่ยง ลิ้นอันหอมหวานของทั้งคู่พันพัวพลวัน ความรู้สึกอันแสนวิเศษแผ่ซ่านไปทั่วร่างของซูเหมยเหยา นางรู้สึกอัศจรรย์อย่างบอกไม่ถูกนางรวบกอดเฉินเซี่ยงแน่นพลางฝังร่างอันบอบบางเข้าสู่ร่างกายอันกำยำของเฉินเซี่ยงราวกับจะผสานเป็นร่างเดียวกัน เมื่อเห็นท่วงท่าและการเคลื่อนไหวของซูเหมยเหยา เป่ยอยู่ๆที่ยืนดูอยู่อีกฝั่งกลับรู้สึกกังวล เมื่อคิดว่าตัวนางเองจะต้องจูบกับเฉินเซี่ยง นางกลับรู้สึกกระวนกระวายเป็นอย่างมาก นางกลัวแต่ก็คาดหวัง หัวใจของนางในยามนี้สับสนขัดแย้ง อารมณ์ความรู้สึกมากมายประดังเข้ามาในใจของนาง เฉินเซี่ยงดำดิ่งสู่ความปรารถนาแรกเริ่มพร้อมกับซูเหมยเหยาแต่เขายังมีสติสำนึกรู้ว่าเขาไม่อาจทำตามปรารถนาจนเกินไปเพราะซูเหมยเหยาคือสตรีที่แข็งแกร่งอย่างที่สุดเขากลัวว่านางจะแก้แค้นในภายหลัง เฉินเซี่ยงไม่กล้าฝ่าข้ามเส้นแบ่งความปรารถนาไปเพราะไม่งั้นแล้วความสัมพันธ์ระหว่างสาวงามทั้งสองคงกลายเป็นน่าอึดอัดตอนนี้เขารู้สึกดีจากการได้จูบกับนางเขารู้สึกพึงพอใจที่ได้จูบกับนาง แต่เมื่อจ้องเป่ยอยู่ๆเขากลับรู้สึกตื่นเต้นยิ่งกว่าเฉินเซี่ยงกอดซูเหมยเหยาแน่นเพื่อดื่มด่ำกับความรู้สึกอันแสนมหัศจรรย์พลางบรรเลงบทจูบอย่างดูดดื่มก่อนหน้านี้ที่ซูเหมยเหยาได้จูบกับเฉินเซี่ยง นางก็รู้ปรารถนาถึงจูบนั่นอยู่เสมอเพียงแต่นางไม่อาจกล่าวออกมาได้ยิ่งนางได้เห็นเฉินเซี่ยงจูบกับเซี่ยนเซี่ยนอยู่บ่อยครั้งนางยิ่งรู้สึกอิจฉาเป็นอย่างมาก กาลเวลาเคลื่อนผ่านกระทั่งไม่รู้ว่าทั้งสองจูบกันนานขนาดไหนเฉินเซี่ยงจ้องมองซูเหมยเหยาสตรีผู้งดงามทรงเสน่ห์และละเอียดประณีตด้วยแววตารักใคร่เสน่หาในใจของเขาในยามนี้รู้สึกพึงพอใจอย่างบอกไม่ถูก ดวงตาของซูเหมยเหยาพร่ามัวทั้งปรากฏอารมณ์ซับซ้อนหลากหลายนางใช้ลิ้นเลียที่ริมฝีปากของนางก่อนแค่นเสียงเบาๆดูเหมือนอันธพาลน้อยอย่างเจ้าปรารถนาจะกลืนกินศิษย์พี่ของข้าตั้งแต่เมื่อคู่แล้ว ช่างละโมบนักเฉินเซี่ยงยกมือสัมผัสใบหน้าของนางก่อนจะยิ้มพลางกล่าวพี่เหมยเหยาข้ารู้สึกดีมากนางยกมือขึ้นตีเฉินเซี่ยงเบาๆก่อนจะแค่นเสียงแล้วกลับเข้าไปในแหวน ยามนี้เหลือเพียงเป่ยอยู่ที่ยืนมึนงงเพียงลำพังนางดูราวกับกวางน้อยที่แตกตื่นหวาดกลัวเพราะนี่นับเป็นครั้งแรกที่นางยินยอมให้บุรุษกระทำเรื่องคลุมเครือเช่นนี้กับนาง นั่นทำให้ความเย็นชาที่นางมีมลายหายไปในพริบตาแม้ใบหน้าของนางยามนี้จะดูเย็นชาแต่ในสายตาของเฉินเซี่ยงนางกลายเป็นสาวน้อยขี้อายยิ่งเฉินเซี่ยงเดินเข้าหานางยิ่งกระวนกระวายมากขึ้น เฉินเซี่ยงเองก็กลัวว่านางจะกลับคำแล้วหนีกลับเข้าไปในแหวนนั่นคงทำให้เขารู้สึกเสียใจพี่ยู่อยู่ ถ้าท่านไม่อยากทำข้าจะไม่บังคับท่านวางใจเถิดข้าไม่ตำหนิท่านหรอกเฉินเซี่ยงกล่าวออกมาอย่างนุ่มนวลทั้งจ้องมองนางด้วยความรักที่ลึกซึ้งเป่ยอยู่ขบริมฝีปากเล็กน้อยนางรู้ว่าเฉินเซี่ยงกำลังคิดอะไรอยู่ แม้ว่าเขาจะกล่าวแบบนั้นแต่เขาอยากจูบนางมากพี่ยู่อยู่ ในสายตาข้าท่านคือนางฟ้าผู้แสนบริสุทธิ์เฉินเซี่ยงทันได้กล่าวจบจู่ๆเป่ยอยู่กลับแหงนหน้ามองเฉินเซี่ยงความเย็นชาในแววตาของนางมลายหายไปจนสิ้น นางจ้องมองเฉินเซี่ยงด้วยแววตาที่อ่อนโยนก่อนจะเขย่งปลายเท้าขึ้นแล้วเคลื่อนริมฝีปากอันนุ่มนวลของนางประกบเข้ากับริมฝีปากของเฉินเซี่ยงพลางสวมกอดเฉินเซี่ยงแน่น ด้วยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นฉับพลันทำให้สมองของเฉินเซี่ยงว่างเปล่าเป่ยยูยูเองก็เช่นกันแต่เฉินเซี่ยงยังไม่สิ้นสติเขาค่อยๆใช้ลิ้นเคลื่อนเข้าหาลิ้นอันหวานละมุนที่กำลังกระตุกด้วยความแตกตื่นของนางทำให้นางรู้สึกอายเป็นอย่างมากแม้นี่จะเป็นครั้งแรกที่นางได้จูบกับบุรุษแต่นางกลับแอบเตรียมตัวมาก่อนนางรู้ว่าต้องทำยังไงต่อไป ดังนั้นนางจึงปรับตัวได้อย่างรวดเร็ว ลิ้นอันละเอียดอ่อนของนางพัวพันกับลิ้นของเฉินเซี่ยงอย่างรู้ความ ทั้งสองกอดกันอย่างแนบแน่นราวกับปรารถนาอย่างแรงกล้าว่าหลอมละลายกลายเป็นร่างเดียวกัน เฉินเซี่ยงจูบนางอย่างดูดดื่มแม้นางจะบ่มเพาะทักษะที่หนาวเย็นมา แต่ลิ้นของนางกลับอุ่นอย่างน่าเหลือเชื่อจนทำให้เฉินเซี่ยงรู้สึกรักใครปรารถนา ความรู้สึกที่น่าอัศจรรย์เช่นนี้ทำให้เฉินเซี่ยงรู้สึกสบายอย่างที่สุด เมื่อตอนที่เฉินเซี่ยงและซูเหมยเหยาจูบกันครั้งก่อน นางก็มักจะถามความรู้สึกของซูเหมยเหยาทำให้ซูเหมยเหยาหน้าแดงอยู่เสมอเมื่อเป่ยอยู่อยู่เริ่มถาม กระทั่งตอนนี้นางจึงเข้าใจว่าเหตุใดเมื่อยามที่หลิวเมิ่งเอ๋อและซู่เซียนเซียนจูบกับเฉินเซี่ยง พวกนางมักจะจมอยู่กับความรู้สึกที่หลงไหลและซับซ้อน นั่นเป็นเพราะความรู้สึกที่พวกนางได้รับนั้นน่าอัศจรรย์ทั้งไม่อาจบรรยายออกมาเป็นคำกล่าวได้ ดังนั้นพวกนางจึงทำได้เพียงปล่อยตัวปล่อยใจให้เป็นไปตามอารมณ์ เฉินเซี่ยงและเป่ยยูยูจูบกันเป็นเวลานาน เขารู้ว่ายากนักที่จะมีโอกาสเช่นนี้อีกครั้ง เขาอยากจะครอบครองนางไว้ในอ้อมกอดกระทั่งฟ้าถล่มแผ่นดินทลาย กระทั่งผ่านไปนานทั้งสองจึงค่อยๆแยกออกจากกัน ใบหน้าที่เคยเย็นชาของเป่ยยูยูแปรเปลี่ยนเป็นอบอุ่นและฉาบไล้ไปด้วยสีแดงเต็มหน้านางงดงามอย่างที่สุดนี่เป็นครั้งแรกที่เฉินเซี่ยงได้เห็นท่าทางแบบนี้ของนาง นางก้มหัวลงเล็กน้อยก่อนกล่าวอย่างนุ่มนวล เฉินเซี่ยงขอบคุณที่ให้ข้าได้สัมผัสกับประสบการณ์อันแสนวิเศษแบบนี้ ทันทีที่นางกล่าวจบนางก็กลายเป็นลำแสงพุ่งกลับเข้าไปในแหวน เฉินเซี่ยงรู้สึกกังวลและโศกเศร้า ยามนี้เฉินเซี่ยงรู้สึกราวกับได้สูญเสียโลกทั้งใบไป มันทำให้เขาปวดใจเป็นอย่างมากยิ่งได้ยากเจ้ายิ่งอยากได้ เจ้ามันนิสัยเสีย ซูเหมยเหยาแค่นเสียงเบาๆความรู้สึกที่เฉินเซี่ยงมีให้เป่ยอยู่ในยามนี้แม้เป็นคนตาบอดย่อมเข้าใจซูเหมยเหยาย่อมเข้าใจในความเป็นบุรุษเพศของเฉินเซี่ยงเป็นอย่างดี แม้เฉินเซี่ยงจะไม่ได้คิดอะไรกับนางมากนักแต่ด้วยที่นางกอดเฉินเซี่ยงแน่นอยู่พักใหญ่ทำให้นางรู้สึกถึงบางอย่างที่อยู่ส่วนล่างของเฉินเซี่ยงมันเริ่มร้อนและขยายตัวขึ้นเรื่อยๆมันขยายตัวขึ้นอย่างบ้าคลั่งทั้งยังกดทับอยู่ที่หน้าท้องของนางเป็นเวลานานเมื่อคิดถึงเรื่องนี้ใบหน้าของนางถึงกับแดงก่ำนางอายเพราะต้องสัมผัสกับสิ่งนั้นเป็นเวลานาน เฉินเซี่ยงในยามนี้เอนกายลงบนเตียงพลางจ้องมองเพดานอย่างว่างเปล่าเมื่อหวนนึกถึงความรู้สึกที่ได้จูบกับสองสาวการได้จูบกับซูเหมยเหยาทำให้เขารู้สึกร้อนรุ่มราวกับถูกไฟราคะเข้าครอบงำ แต่เมื่อจูบกับเป่ยอยู่ เขากลับไม่เข้าใจความรู้สึกนั้นเขาไม่รู้ความเป็นมาของทั้งสองสาวจะรู้ก็เพียงพวกนางมีศัตรูที่ทรงพลังเป็นอย่างมากยามนี้พวกนางสูญเสียความแข็งแกร่งดั้งเดิมไปแต่เพื่อจะปกป้องคุ้มครองนางสวรรค์อย่างพวกนาง เขาต้องแข็งแกร่งขึ้น
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ